พวกมันรอคอยเวลานี้มานานหลายชั่วโมงแล้ว ทันทีที่น้ำลง พวกมันก็กลับมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง ครีบอกที่แข็งแรงช่วยให้ปลาตีนถลายลื่นไปตามพื้นโคลนได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ดูดให้ตัวมันแนบแน่นไปกับพื้น หรือเกาะตามกิ่งไม้และพื้นหินอย่างมั่นคง แม้จะหายใจด้วยเหงือกเหมือนปลาทั่วไป แต่อวัยวะพิเศษตรงกระพุ้งแก้มหรือช่องเหงือกที่โป่งพอง ช่วยให้พวกมันสามารถเก็บน้ำทำให้เหงือกเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลา ปลาตีนจึงอาศัยอยู่บนเลนได้นานหลายชั่วโมง เมื่อถึงเวลาน้ำขึ้น ครีบอกยังทำหน้าที่ให้พวกมันกระโดดพุ่งตัวเลียดไปกับผิวน้ำอย่างรวดเร็วแทนการว่ายน้ำ และรอคอยเวลาจนกว่าน้ำทะเลจะแห้งลงอีกครั้ง